สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม จนถึงวันที่ 14 มกราคมนะคะ อันนี้จะเป็นการพยากรณ์ทั่วไป ของเดือน สิงหาคมนะคะ 2561 อันนี้เดือนสิงหาเนี่ยจะใช้ไพ่ทั้งหมด 3 สำรับนะคะที่เห็นอยู่นะคะ 3 สำรับนะ นี่นะคะ นี่ ใช้ทั้งหมด 3 สำรับ เดี๋ยวจะเปิดให้ทีละใบนะคะ แต่ก่อนอื่นแจกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นแจกองค์นี้ เพราะว่าใน2คลิป 3 คลิปที่ผ่านมาไม่ได้เห็นพ่อนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นพระพิฆเนศนะคะ ปาง ประโคมกองนะคะนะหรือบางคนก็บอกว่าปางไล่ลำนะคะนี่สวยมากเลยแต่ว่าไม่ได้ขัดเงานะบูชาที่บ้านนะคะ ก็แจกเหมือนเดิมนะคะอันนี้องค์พ่อสวยงามมากเป็นสีทองนะคะ เงื่อนไขก็ไม่มีอะไร มากมายเหมือนเดิมนะคะ ก็คือคอมเมนต์มา ใต้คลิปอันนี้นะคะ แล้วก็ น้องแอดมินจะประกาศผลตอนสิ้นเดือนนะคะ เหมือนเดิมเลย ในส่วนของคนที่ได้ก็จะมีรบกวนเรื่องค่าจัดส่งอย่างเดียวนะคะ เท่านั้นเองนะคะ แค่นั้น แล้วก็ จะมีอีกเรื่องนึงนะคะ มีคนถามอาจารย์ว่า อาจารย์สนใจ แบบ ทำเป็น partner ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ partner อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ว่าอยากแบบ มาเขาเรียกอะไรร่วมกันทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับอาจารย์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ถ้ามีธุรกิจอะไรที่อยากจะมา เขาเรียกอะไรอะ ติดต่อกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สอบถามที่ทางผู้จัดการส่วนตัวมาได้นะคะ เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเปิดให้ 5 ใบเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะใช้สำหรับกลางนะ เดี๋ยวนี้เปิดก่อน แต่ว่าการดูนี่ก็คือเป็นการพยากรณ์โดยรวมนะคะ ไม่ได้เอาเจาะจง ดวงของใครมาดูนะคะ ไม่ได้เจาะจงของใครโดยเฉพาะเป็นการดูรวมๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอะนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้เอาของใครมาดูเลย ดูตามกฎเกณฑ์ ที่เราใช้อยู่ แล้วก็ต้อง บอกนะคะถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาดูดวงกับอาจารย์นะคะติดต่อกับน้องแอดมินได้แต่ก็ จะมีบางท่านบางอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าไม่สามารถ ติดต่อเข้ามาแล้วไม่สามารถดูดวงได้อะนะคะมันก็จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเพราะว่า คือไพ่เนี่ยเป็นคนที่เลือกคนเข้ามาดูจริงๆนะเพราะว่าอาจารย์ไม่สามารถรับดูดวงให้ใครได้ทุกคนนะคะ ไม่สามารถจริงๆเพราะฉะนั้นบางคนก็บอกว่าคิวนานบางคนก็ จองเข้ามาก็มีเหตุไม่ให้ได้ดูนะคะอันนี้ต้องเข้าใจด้วยว่า ไพ่เป็นคนเลือกนะคะอาจารย์บอกเลย เพราะอาจารย์ไม่ได้รับดูให้ทุกคนนะคะอันนี้ต้องบอกให้เข้าใจก่อนแล้วเพราะว่าวิธีการดูของอาจารย์ก็จะไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้วนะคะ นะมัน การดูของอาจารย์ก็คือถ้าโทรเข้ามาก็จะดูตามพื้นดวง นะคะเกณฑ์ชะตาแล้วก็จะบอกตอบคำถามไป แล้วก็จะเหมือนเป็นที่ปรึกษาค่ะ เป็นเหมือนปรึกษาแล้วก็วิเคราะห์ ปรึกษาวิเคราะห์ เกณฑ์ชะตาในแต่ละช่วงให้นะคะแล้วก็ในแต่ละคำถามคือจะมีการวิเคราะห์ให้ตลอดค่ะ จะเป็นการวิเคราะห์และปรึกษา ให้ทุกอย่างนะคะ นะก็จะไม่เหมือนกับของคนอื่นแล้วก็จะสุดท้ายก็จะบอกวิธีแก้ไขปัญหานั้นให้นะคะ นะเดี๋ยวเรามาดูกันของชาวราศีธนู ที่บางท่านชีวิตยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะคะ ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแต่ในบางคนของชาวราศีธนูนะคะก็ประสบความสำเร็จอยู่ นะ อันนี้ ในหน้าไพ่ขึ้นมาเนี้ยก็จะมี เรื่องที่ไม่ดีอยู่นะคะแต่ว่า เรื่องดีก็มี ทีนี้ชาวราศีธนูอาจารย์อยากจะแนะนำว่า ในไพ่นี้จะโดดเด่น เรื่องครูบาอาจารย์นะคะ ในบางท่าน อาจจะมี เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แบบนี้ หรือมีครูบาอาจารย์ที่เป็นทั้งคน หรือครูบาอาจารย์ที่ เป็นเทวดาเป็นพระเกจิผู้ล่วงลับไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือให้บูชาดีๆบางคนอาจจะมีการ ผิดเขาเรียกผิดครู หรือผิดอะไรอย่างเงี้ย1 ปีคุณอาจจะควรที่จะไปไหว้ครูหรือบูชาครูอะไรอย่างเงี้ยในทุกๆวันนะคุณในบางคนก็อาจจะไม่ทำ หรืออาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะคะอาจจะลืมไปแล้วด้วยหน้าที่การงานที่ยุ่งวุ่นวายชีวิตสภาพเศรษฐกิจสังคมอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะละเลยเรื่องครูบาอาจารย์เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองอยู่ในตัวนะคะเพราะฉะนั้น ในไพ่นี้ก็คือโดดเด่น ในเรื่องนี้ ที่เห็นค่อนข้างมากนะที่ดูมันเกือบหลายราศีนะมันมีธนูเนี่ยแหละ ที่อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะคือ ใครก็ตามที่รู้ตัวว่ามีครูบาอาจารย์มีเทวดาประจำตัวเทวดารักษาตัวเนี่ย ให้หมั่นปฏิบัติรักษาศีลนะคะเพราะว่ามันก็จะเป็นเหตุผลที่พ่วงกัน บางคนอาจจะมีชีวิตไม่ดีชีวิตขาลงแล้วก็ ยังมาผิดครูอีก ไปรับมาก็ไม่บูชาให้เต็มที่ไปรับมาอยากได้อยากมีก็ไม่ปฏิบัติให้ท่านเต็มที่ มันก็จะทำให้ชีวิตอะ ประสบปัญหามากมายนะแล้วก็วิบากกรรมเก่าของตัวเองอีก ที่มีในปางก่อนมามากมายเยอะแยะเลยแล้วก็มากรรมมาอีกมันก็จะถาโถมนะคะนี่ขอเตือนนะเพราะว่านี้ ได้ไพ่ เกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะคะเป็นแบบปู่ศรีสุโธนะก็คืออันนี้ให้ระลึกถึงนะถ้าใครมีท่านอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปทำซะแต่คนที่มีครูบาอาจารย์คนที่อาจารย์ไม่ได้เอ่ยนะก็รู้ตัวอยู่แล้วก็คือให้รีบ ไปทำรีบไปแก้ไขนะคะนี่ก็ได้พระฤาษีนะ และอันนี้ก็เป็นพระฤาษีหน้าวัว นะคะก็คือให้หมั่นบูชาครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็ อันนี้คือเรื่องสำคัญนะ ของชาวราศีธนูถ้าคุณบูชาดีคุณรุ่งเรืองคุณจะได้สิ่งนั้นๆตามปรารถนาตามบุญที่มีนะคะส่วนอีกเรื่องนึงนะคะ ก็จะเป็น ที่เห็นโดดเด่นนะจะเป็นเรื่องสุขภาพ ของ ชาวราศีธนู ให้ระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยกะทันหันนะคะ นะไม่ว่าจะเรื่องอะไรอาจจะเป็นแบบ ภูมิแพ้ขึ้นมาแบบอยู่ดีๆก็เป็นผื่นผดผื่น ขึ้นมาอย่างเฉียบพลันหรืออะไรทำนองนี้นะบางคนอาจจะแบบ หลอดลมตีบขึ้นมาหายใจไม่ออกอยู่ดีผื่นก็ขึ้นทั้งตัวเลยคือให้ระวังอาการที่มันเป็นอะไรที่รุนแรงเฉียบพลันนะคะหรือเป็นจากภายในออกมาเป็นอย่างเฉียบพลัน นะคะคือให้ระวังให้มากๆเลยถ้าเกิดสมมุติว่ารู้ตัวเองนะดูคลิปอาจารย์แล้วก็ให้ไประวังตัวถ้าเกิดแบบ ฝนตกฟ้าร้องหรือมันเป็นอะไรแล้วแบบมันเป็นเฉียบพลันขึ้นมาอย่างเงี้ยรีบไปหาหมอในทันทีหรือว่าถ้าคนที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วคือควรดูแลให้เคร่งครัดเลยนะคะเพราะว่า อันนี้ได้ปู่ชีวกุมารพัฒน์นะก็บ่งบอกนะคือแต่ถ้าบางคนมีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ทำแบบที่อาจารย์บอก แต่ถ้าบางคนไม่มี ก็ให้รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะมันออกกำลังกายทานอาหารให้ครบ5หมู่อะไรแบบนี้ไปนะคะแล้วก็สร้างเสริมกล้ามเนื้ออะไรก็ว่าไปแต่นี้ในนี้มันก็คือเรื่องสุขภาพนะค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เรื่องงานนะอันนี้ก็จะมีเรื่องงานเกิดขึ้น นะ ให้ระวังชาวราศีธนูให้ระวังหน้าที่การงานคุณอาจมีการสั่นคลอนได้นะคะ คือถึงบอกว่าให้บูชาครูดีๆมันจะพ่วงกันไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ การงานอาจจะมีการสั่นคลอน สั่นไหวในขาเก้าอี้ตัวเองบ้างนะคะแล้วก็ ให้ระวังศัตรูของตัวเองให้ดีอย่าให้มีช่อง หละหลวมนะคะ นะแล้วก็ เรื่องศีลข้อ3อาจารย์พูดทุกเทปเลยทุกคลิปเลยนะคะแต่คืออันนี้ชาวราศีธนูก็มีเกณฑ์นะไม่ว่าจะตัวคุณ หรือว่าตัวของคู่ของคุณนะคะคนที่โสดบอกได้เลยนะคะคุณอย่าคบค่อมมาค่ะอย่าทำผิดศีลแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานี่แบบว่าสุดยอดเลยนะได้ไพ่ทศกัณฐ์คือคุณระวังให้ดีนะคะ นะไม่ว่าจะตัวคุณที่อาจจะแบบเผลอใจไปแบบ ให้ใจกับใครที่ไม่ใช่คู่ครองในครอบครัวอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นฝั่งตรงข้ามที่อาจจะแบบเกิดการเบื่อหน่าย ทะเลาะเบาะแว้งกัน อะไรแบบนี้จนชาชินนะคะมันก็จะทำให้เกิดเรื่องการผิดศีลข้อ3ได้เคยบอกแล้วนะคะสอนตลอดเลยว่าถ้ามันผิด1ข้อ มันก็จะผิดดึงกันไปหมดทั้ง5ข้อสรุปแล้วจะไม่เหลือศีลอะไรเลยนะคะและนี่มันจะลำบากนะเวลาถ้าเรา เขาเรียกอะไรอ่ะละสังขารไปจากโลกนี้เราไม่รู้หรอกว่าโลกหน้ามีจริงหรือไม่จริงแต่ว่าพุทธองค์บอกว่าให้มนุษย์ทุกคนรักษาศีลห้าแล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางของท่านแล้วก็ จะรอดพ้นในทุกๆอย่างนะคะอันนี้คือขอเตือนเลยเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้จริงๆนะอาจจะมีเรื่องศีลข้อ3แล้วก็ ในราศีธนูบางคน นะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบ ละหองละแหงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางท่านก็รู้อยู่แล้ว ว่า คู่ตัวเองมีคนก็ยังทนคบอยู่แบบเนี้ยรู้ก็ยังไม่เลิกรู้ก็ยังผิดต่อไปอะไรแบบนี้นะคะคือให้ระวังให้ดีเลยและในส่วนของหน้าที่การงานนะให้ศึกษาหาวิชาความรู้ให้มากๆนะคะ นะเพราะว่ามันก็ หวั่นไหวสั่นคลอนนะในบางคนนะคะเพราะฉะนั้นคือรีบหาความรู้รีบหาวิชาใส่ตัวมากๆรีบสร้างผลงานนะคะให้มันดีๆแล้วก็ เหมือนอย่างที่บอกครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะคะ ให้มันขึ้นอย่างนั้นจริงๆก็ให้ไปตรวจดูอย่างบางคนนะคะ สมมติว่าเรารับครูมานานมากเราก็ไม่ได้ไปไหว้เลยไม่ได้ไปอะไรเงี้ยมันก็มีส่วนนะที่จะทำให้ชีวิตเราแบบว่าติดๆขัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองไปปรึกษากัน คนที่เคยรับมาเราก็ไปดูแล้วกัน นะคะ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น อันนี้ก็เรื่องที่เด่นๆในชาวราศีธนูที่จะเจอภายในเดือนสิงหาคมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะส่วนเรื่องของเกณฑ์การเงินเนี่ยมันมีรูรั่วร้อยรั่วไหลเยอะแยะไปหมดเลยให้ชาวราศีธนูระวังเกณฑ์การใช้เงิน กระทันหันเฉียบพลันเนี่ยเป็นไปได้หมดเรื่องเงินเรื่องสุขภาพนะคะมันพ่วงกันนะอุบัติเหตุ ก็คือให้ระวังนะคะอาจจะมีเจ็บบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ในบางดวงถ้าเกิดสมมุติว่าคนไหนที่ดวงมันลงจริงมันอาจจะโดนเยอะนิดนึงอันนี้ก็คือให้ระวังไว้นะคะ อันนี้ก็คือบอกให้เป็นไกด์ไลน์ให้ระวังไปในเดือนสิงหาคมนะคะก็ เรื่องความรักไม่โดดเด่นในนี้นะคะ จะไปโดดเด่นเรื่องครูบาอาจารย์มากกว่า แต่เรื่องความรักก็มีเรื่องผิดศีลนั่นแหละนะคะ สองเรื่องเรื่องสุขภาพที่เหลือก็จะลองมาเป็นพื้นๆทั่วไปก็ขอให้ชาวราศีธนูโชคดีนะคะแล้วก็ตั้งสติ ให้ดีนะคะอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องคู่มันค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องสุขภาพเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่หมดเลยใน3เรื่องแล้วเรื่องครูบาอาจารย์อีกนะคะเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบเนี้ยขอให้ชาวราศีธนูโชคดีนะคะแล้วก็หมั่นปฏิบัติเยอะๆนะปฏิบัติธรรมเยอะๆแล้วก็ เรื่องศีลข้อ3มันจะหมดไปเองนะคะนะถ้าเรามาทางธรรมอะไรมันก็ เข้ามายุยุไม่ได้นะคะก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะขอให้ชาวราศีธนูโชคดีนะคะ